เสื้อผ้าเก่าอย่าเพิ่งทิ้ง ดัดแปลงง่ายๆกลายเป็นของใช้ใหม่สุดคุ้ม 1. เสื้อกันหนาวเก่าหรือเสื้อขนเป็ด รูดซิปปิดก่อนใช้ฝาหม้อวาดเป็นวงกลม จากนั้นเย็บตามรอยที่วาดไว้ด้วยจักรเย็บผ้า รูดซิปเปิดออกพลิกกลับด้านใส่ใยหรือเศษผ้าเข้าไปข้างใน รูดซิปปิดอีกครั้งจัดทรงให้เรียบร้อยแค่นี้ก็ได้หมอนอิงนุ่มๆใช้พิงก็ได้กอดก็อุ่น แถมอากาศหนาวยังเอาไว้วอร์มมือในกระเป๋าได้อีกด้วย 2 เสื้อยืดเก่า พับครึ่งตัดแขนออกทั้งสองข้างตัดช่วงคอทิ้งแล้วตัดชายเสื้อเป็นเส้นๆ ผูกปลายเส้นด้านบนกับด้านล่างเข้าด้วยกันก็กลายเป็นกระเป๋าผ้าสุดชิค ทั้งแฟชั่นทั้งรักโลกดีต่อใจสุดๆ 4 กางเกงเลกกิ้งหรือกางเกงกันหนาวเก่าๆ วัดจากขอบบนลงมา 14 เซนติเมตรแล้วตัดออก ตัดปลายขาเปิด จากนั้นพับครึ่งวาดรูปวงรีแล้วตัดออก นำขอบเอวส่วนที่ตัดไว้มาเย็บติดเป็นวงรอบพลิกกลับด้านเท่านี้ ก็ได้ปลอกเบาะรถมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งกันหนาวและทนทานใช้ดีกว่าซื้ออีก 5 เสื้อยืดที่ไม่ใส่แล้ว ตัดแขนเสื้อออกจากช่วงกลางแขน เสื้อส่วนที่เหลือนำมาทำเป็นกางเกงขาสั้น ตัดขอบล่างออกกางเสื้อให้เรียบพับครึ่งจากตรงกลาง เย็บประกบจากด้านในแล้ว พับชายขาเข้าทำขอบเอวใส่ยางยืด เสร็จเรียบร้อยได้กางเกงขาสั้นใส่สบายดูดีและทำง่ายสุดๆ 6 ถุงเท้าเก่า ตัดเปิดส่วนปลายเท้าเจาะรูเล็กๆ ก็กลายเป็นถุงมือ ส่วนที่เหลือตัดบริเวณหลังเท้าเจาะรูตรงกลางอีกนิด พลิกกลับด้านก็ได้ถุงเท้าแบบสั้นแฟชั่น สวยจนสามียังชม 7 กางเกงยีนเก่าอย่าเพิ่งทิ้ง มาดัดแปลงเป็นกระเป๋าใส่มือถือ ตัดผ้ายีนให้ใหญ่กว่าขนาดโทรศัพท์เล็กน้อยพลิกด้านในเย็บขอบล่าง พับปลายขึ้นมาประมาณ 3 เซนติเมตรแล้วเย็บยึดทั้งสองข้าง พลิกกลับด้านให้เรียบแล้วตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ ติดสายสะพายทั้งสองข้างและใส่กระดุมแป๊ก เท่านี้ก็ได้กระเป๋ามือถือสุดคูลใช้งานสะดวกฟรีๆเลย 8 เสื้อยืดเก่าอีกแบบ วาดสี่เหลี่ยมบนตัวเสื้อแล้วตัดออกใช้เศษผ้าที่เหลือตัดเป็นเส้นยาวพับครึ่งแล้วเย็บ นำเส้นผ้ามาเย็บติดกับสี่เหลี่ยมที่ตัดไว้ใส่ใยหรือสำลีเข้าไป ได้หมอนอิงทำมือสวยน่ารักและใช้งานได้จริง 9 เสื้อเชิ้ตของสามี วาดเส้นตรงกลางแล้วตัดเย็บขอบทั้งสองด้านเข้าหากัน จากนั้นเย็บอีกชั้นหนึ่งรอบในเพื่อยึดทรงใส่หมอนเข้าไปปิดกระดุม ก็กลายเป็นปลอกหมอนสุดเท่ฟรีและดูดีมาก 10 เสื้อยืดเก่าอีกตัว ตัดช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางแล้ววางชามกลมไว้วาดตามรอยเป็นวงกลม ตัดตามเส้นพลิกชั้นบนกับชั้นล่างให้เหลื่อมกัน นำปกเสื้อมาตัดแล้วเย็บติดรอบวงกลมตรงกลาง เท่านี้ก็ได้เดรสน่ารักสำหรับเด็กหรือใส่เล่นในบ้าน 11 เสื้อไหมพรมหรือสเวตเตอร์เก่า ดัดแปลงเป็นเซ็ตกันหนาว 3 ชิ้น เริ่มจากตัดแขนเสื้อทั้งสองข้าง แล้ววางผ้าทำเป็นหมวกโดยวาดตามรูป วางมือบนเสื้อแล้วตัดตามรูปมือเพื่อทำถุงมือ เย็บปลายแขนให้ติดกันเป็นผ้าพันคอนุ่มอุ่นพร้อมใช้ 12 เย็บหมวกและถุงมือให้เรียบร้อย พลิกด้านในออกติดของตกแต่งเล็กน้อยแค่นี้ก็ได้ชุดหมวกและถุงมือแสนอบอุ่น ลองใส่ดูสิทั้งง่ายทั้งสวยแถมประหยัดสุดๆ